รอด้วย
ช่วงนี้ถือว่าเป็นขาขึ้นของหนังผีไทยมากเลยนะครับสำหรับภาพยนตร์ธี่หยดถ้าพูดไปนะครับผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนต้องรู้จักเรื่องนี้ ถ้าไม่อย่างน้อยก็ต้องมีคนเคยเล่าให้ฟังทำไมนะล่ะครับ ผมคิดว่า เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องราวจากรายการผีชื่อดังที่มีคนพูดถึงมากที่สุดแล้วนะครับณเวลานี้ไม่เชื่อคุณลองไปดูคลิปนั้นครับแม่งไม่ถึงสามเดือนตอนนี้ได้เก้าล้านวิวไปแล้วถือว่าเป็นอะไรที่เร็วมากเลยนะครับโอเคครับ งั้นเราคุยกันให้เข้าใจก่อนนะครับในคลิปนี้เราจะไม่เล่าที่มาและเรื่องราวของธี่หยดกันแล้วนะครับต่อจากนี้จะเป็นการรีวิวเต็มถ้าอยากดูไปดูได้ที่ช่อง Good Night กันเลยนะครับ ขอขายของนิดนึงนะครับ อ๋อและอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กด Dislike เฮ้ยกดถูกใจ และกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับกดทุกอย่างให้หมดเลยนะครับไม่ต้องกด Dislike นะครับ โอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับผม สำหรับใครนะครับที่ได้อ่านมาบ้างแล้วนะครับหรือได้ฟังมาบ้างนะครับผมยินดีด้วยนะครับคุณถูกสปอยแล้วครับ อ๋อแต่ไม่ได้แปลว่าหนังมันไม่สนุกนะครับ และในทางกลับกันครับมันทำให้คนอย่างเราครับที่พอรู้เนื้อเรื่องมาบ้างแล้วได้เห็นภาพออกได้มองมันออกมาเป็นฉากๆทำไมนะเหรอครับ เพราะว่าผมเชื่อเลยครับว่าร้อยทั้งร้อยคนที่เคยฟังเรื่องผีนะครับคุณต้องคอยนึกภาพตามถูกต้องไหมครับ และนี่แหละครับมันทำให้คนที่รู้เนื้อเรื่องอย่างเราได้มองเห็นภาพและสนุกไปกับการดูหนังเรื่องนี้ครับผมบอกเลยนะครับใครที่เพิ่งได้ฟังเรื่องนี้มาก่อนและได้เข้าไปดูหนังมันเป็นอะไรที่ฟินมากเลยครับอารมณ์มันจะเหมือนคนที่เคยได้อ่าน comic ของ Marvel หรือ ดี ซี หรือไม่ว่าอะไรก็ตามครับทำออกมาในรูปแบบของ Live Action และนี่แหละครับคือสิ่งที่ตอบโจทย์กับคนประเภทนี้เนื้อเรื่องนะครับก็มีการปรับแต่งบ้างเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้มันสนุกขึ้นระทึกขึ้นและแอคชั่นมากขึ้นและอีกอย่างครับที่ต้องชมเลยคืองานด้านภาพครับ ภาพสวยแต่มืดไปหน่อยอันนี้เดี๋ยวไว้พูดในตอนที่ผมไม่ชอบแล้วกันนะครับ นักแสดงเล่นดีไหมก็ตอบได้เลยนะครับว่าอยู่ในมาตรฐาน ในมาตรฐานที่ดีนะครับ อันนี้ผมก็ต้องชมเลยบางคนเล่นได้เข้าบทมากเลยนะครับ บางทีก็ดูเล่นเกินไปนิดนึง ก็เข้าใจครับแอบมันจะเหมือนละครอยู่ นิดหน่อย ก่อนจะไปดูก็เคยมีคนมาพูดครับว่าธี่หยดในรอบสื่อ มีคนไปดูแล้วมาวิจารณ์ว่ามันออกจะเหมือนละครไปหน่อยอันนี้ผมก็ว่าจริง เอาละครับ และเข้าสู่สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ สิ่งแรกเลยที่อยากรู้คือทำไมต้องเอาเสียงกรี๊ดมาใส่ในฉากตกใจกันด้วยครับ ผมไม่เข้าใจ คือคุณจะต้องการทำให้มันตกใจมากขึ้นเหรอ ทั้งๆนะครับ ที่ในฉากนั้นนะไม่ได้มีใครกรี๊ดเลยนะครับ แต่ใส่เพิ่มทำไม มันไม่มีความสมเหตุสมผลเลย อ๋อ แต่เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาพูดครับ ว่าคุณจะหาความสมเหตุสมผลจากหนังผีได้ยังไง คือความสมเหตุสมผลที่ผมกำลังจะบอกนะครับ คือครอบครัวนี้ถูกผีเข้าใช่ปะครับ แต่เดี๋ยวนะครับทำไมถึงแม่งต้องแยกกันหาน้องครับ เพราะว่าก็รู้อยู่ว่าผีเข้ามันทำอะไรได้มากกว่าที่คิด แยกกันทำไมครับ เหมือนส่งไปตายกันมากกว่า แล้วอีกอย่างนะครับ ลุงยักษ์ในเรื่องอ่ะทำไมถึงไม่บอกพ่อแม่ครับ ทั้งทั้งที่ตัวละครตัวนี้มองออกตั้งแต่ตอนแรกครับ ว่าเป็นคนที่รักครอบครัวมาก แต่ก็เลือกที่จะไม่บอก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีคนมาพูดครับว่า เฮ้ยพี่ แต่ในเรื่องเขาก็บอกไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ เขาบอก แต่เขาบอกตอนที่มันสายไปแล้วไงครับ เรื่องต่อไปครับ มันมืดครับ คุณดูหนังหลาย ๆ เรื่องครับ ในฉากกลางคืน เขาทำออกมา เขาจะไม่ปล่อยให้คนดูครับ ได้มองเห็นในสิ่งที่มันมืดมากเกินไป ถึงในชีวิตจริงมันจะเป็นแบบนั้นก็ตามครับ คุณลองไปดูนะครับ ในมุมมองของนักดูหนังนะ คุณต้องมานั่งมองเห็นภาพอะไรที่เราไม่เข้าใจในบริเวณที่มันมืดมากเกินไป มันทำให้อารมณ์เราหายครับ จากที่เรากลัวกลายเป็นสงสัย ตอนนี้ผมก็เลยไม่รู้ว่าเขาต้องการผลักดันเรื่องนี้ให้มันอยู่ใน IMAX หรือเปล่า เพราะว่าใน IMAX อ่ะ มันจะเป็นแบบสามจอไงอยู่รอบตัว มันอาจจะไม่มืดก็ได้นะครับ แต่ตอนที่ผมไปดูอ่ะ ผมก็ดูแบบปกติ ซึ่งมันมืดครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปดู IMAX ใครที่ไปดู IMAX แล้วมันไม่มืดพิมพ์บอกไว้ด้วยนะครับ เรื่องต่อไปครับ นักแสดง ผมติดการแคสนักแสดงนะครับ อันเนี้ยบอกเลยนะครับว่าส่วนตัว ผมรู้สึกว่านักแสดงอ่ะ สวยหล่อเกินไป ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ ก็ดีครับ นักแสดงดูดี มันไม่ได้ผิดอะไรครับ ในมุมมองของการตลาดคือดี มันเป็นการเรียกเรตติ้งนะครับ แต่ผมนะครับ ติดในบทลุงยักษ์ ผมรู้สึกว่าผมได้พูดในคลิปที่แล้วแล้วแหละครับ ว่าบทลุงยักษ์อ่ะ น่าจะเป็นพี่เต๋ามาเล่นนะ อันเนี้ยส่วนตัวครับ ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมาะกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรครับ พี่ณเดชน์เขาเล่นดีนะครับ สวยหล่อ ผมไม่ได้บูลลี่ความหล่อนะครับ เรื่องต่อไปครับ คือเรื่องของเสียง ผมรู้สึกว่า sound หรือจะเรียกว่าเสียงประกอบอะไรก็ได้ครับ ที่จะบอกในหนังอ่ะ คือทุกครั้งครับ ที่ผีออกนะครับ ย้ำนะครับว่าทุกครั้ง คือมันออกมาแบบ เสียงมันแบบเหมือนเหมือนผมดูหนังก็อดซิลล่าหรือสัตว์ประหลาดตีกันอะอารมณ์มันบิ้วแบบขนาดนั้นอะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดู Kick his ass! อ่ะอารมณ์มันประมาณนี้เลยนะครับคือแบบ เออมัน sound มันบิ้วเกินไปเว้ย แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ามันใส่เสียงกรี๊ดใส่เสียงอะไรมามันเยอะไปนะครับมันทำให้ความรู้สึกเลยว่ามันเยอะแล้วมันเค้นคนดูเกินไปนะครับบางทีอ่ะออกมาแบบเงียบๆโดยที่ไม่มีการบิ้วอ่ะมันยังดีสักกว่านะครับผมบอกให้เอาละครับ มาช่วงที่ผมจะให้คะแนนนะครับ ผมให้คะแนนหนังเรื่องนี้นะครับ เจ็ดเต็มสิบครับ สำหรับผมมันคือหนังผีที่ดูสนุกครับ แต่มันไม่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ แต่ว่าทุกคนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า หนังผีอ่ะมันไม่ต้องน่ากลัวไปทั้งหมดนะครับมันไม่ใช่ครับ แต่มันนะครับเป็นหนังผีไทยที่พอโอเคที่สุดแล้วนะในเวลานี้ คือถ้าไม่รวมกับสัปเหร่อนะอันนี้เดี๋ยวขอรีวิวสัปเหร่อนิดนึง สัปเหร่อ ด้วยความที่เขาทำออกมาในรูปแบบของแบบเรียวๆอะไรแบบนั้นนะแล้วเนื้อเรื่องมันก็ดีนะครับมันบ้านๆมันเป็นอะไรที่คนจับต้องได้นะตอนนี้มันเลยเป็นกระแส fever มากเลยนะ ก็ผมก็ไม่ได้ทำสัปเหร่อนะแต่ไปดูมาเสียใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าติดภารกิจหลายๆอย่างโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดถูกใจกดแชร์กดทุกอย่างครับไม่ต้องกด dislike นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ